เมืองไหนขึ้นต้นคำว่า Bad จะมีแม่น้ำนะเจ้า เพราะว่า Bad ก็คือน้ำนะ Bad Karlshafen นะเนี่ยนะ Bad Pyrmont Bad Driburg Bad Bevensen น่ะนะถ้ามีคำว่า Bad อะมันจะมีมันจะมีขัวแล้วก็ มีเนี่ย มีเนี่ยสระว่ายน้ำเนี่ย มีอัน เซานาเนี่ย เพราะว่าคำว่า Bad มันหมายถึงน้ำ มันจะมีสถานที่พักฟื้นไข้โรงพยาบาลพักฟื้นไข้นี่นี่ นี่งามก็ หมู่บ้านเฮาวันนี้เจ้า อากาศดีเวอร์ อากาศฟินเวอร์อะนะ นะ อันนี้ตางรถไฟดู จะขึ้นเหนือได้เด้อนี่นะตางรถไฟนี่นะ ตางรถไฟไปทางนี้ไปตั้งเหนือเด้อไปตั้งฮันโนเวอร์เด้อ ถ้าลงไปแหม ด้านหนึ่งกับไปอัน ไปบาเดบอนนะไปอันเคิร์นไปดุสเซลดอร์ฟไปดอร์ทมุนด์ไปฮอลแลนด์นะ ถ้าขึ้นตั้งเหนือก็ไปฮันโนเวอร์ ว้าว สุดยอดเลย